ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมาพ้อกับสาวดอยนะแก่ชีวิตบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อดีอากาศดีค่ะ อากาศหนาวด้วยค่ะอยู่นี่เห็นไหมคะ สาวดอยสิพาไปชมบรรยากาศนะคะบ้านๆวิถีชีวิตคนชาวนาเนาะค่ะ ที่อยู่ชนบทเนาะเป็นอะไรค่ะนี่ค่ะ เอ้ยมีคนอยู่อยู่บ่บ้านหลัง เป็น เทียงหน้าน้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นเฮือนเพิ่นเพิ่นสร้างขึ้นมานี่ค่ะ แค่นี้ก็หรูหราแล้วเนาะค่ะสำหรับคน ชีวิตบ้านๆเฮาเนาะค่ะมาเบิ่งเนาะมีคนอยู่อยู่บ่เนาะค่ะเช้ามาเพิ่นก็สิบ่อยู่ดอกค่ะเพิ่นสิไป เฮ็ดภารกิจนะคะ เบิ่งเด้อค่ะ สิมาเยี่ยมเพิ่นแหน่จักหน่อยเอาของขวัญปีใหม่มาให้เพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าพอปีใหม่แล้วย้านเพิ่นยุ่งเนาะค่ะผู้ใดก็ได้ คือมิดแท้เนาะคุณตา คุณตา คุณตา มิดแท้เนาะ คิดถึงสมัย น้อยๆอยู่ชนบทนะคะบ้านแบบนี้แหละค่ะ เพิ่นบ่อยู่ดอกค่ะเพิ่นปิดประตูจะเพิ่นไปไส ย่าง ค่ะ มีแค่เนาะค่ะ บ้านสะดอยเอิ้นสะแนนนะคะนี่ นะคะ ใส่คันหนึ่งนะคะถือว่าหรูหราแล้วนะคะ จักรยานน้อย โอ้ได้ยินเสียงแล้วใส่อยู่คุณ ย่างไปหาเบิ่งก่อนนะ โอ้นะคะนี่ ตู้เสื้อผ้าก็บ่มีเด้อค่ะนี่ แขวนด้วยไม้ไผ่แบบนี้ล่ะค่ะนี่ นี่ เสื้อผ้าก็สิมาแขวนใส่ไม้ไผ่แบบนี้แหละค่ะ โอ้คุณยายชุดคริสต์มาสคุณยายสวยจังสวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณยาย
สวัสดีค่ะ
เออ
ปีใหม่นี้ขอให้มีโชคโชคเฮงเฮงนะ ให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกทุกตัวคนทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะคะชุดคริสต์มาสคุณยายสวยจังเลย นะคะ
สวัสดีค่ะ นี่แหละชุดคนทำสวน คุณยายอยู่ตามท้องไร่ท้องนานะคะ
ค่ะ
ปีใหม่นี้ให้ทุกคนมีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้า และให้เฮงเฮงรวยรวย
ค่ะสาธุคุณตาไปไหนคุณยาย
คุณตาก็ไปออกรถสิ
อืม นี่เด้อค่ะนี่ เนี่ยอยู่กันแบบบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องแต่ก็มีความสุขเด้อค่ะนี่ กาน้ำเบิ่น มาเบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ เป็นบ้านแบบสมัยตะกี้เนาะค่ะเถียงนาละค่ะ อนุรักษ์ไว้เนาะค่ะ แค่นี้ยายก็มีความสุขแล้วเนาะยายบ่มีหนี้มีสินนะคะอยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะ อยู่แบบพอเพียง จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งตามให้สาวนาแก่ชีวิตบ้านๆนำแน่เด้อค่ะส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะบ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนำนะคะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องด้วยค่ะ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้แหละเนาะค่ะ ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตบ้านๆเนาะค่ะ ชีวิตชนบท มีความสุข ต้นมะม่วง